หากใครกำลังสนใจ item shop หรือเงินจีล่าในเกม Digimon Master Online และเกมอื่นๆ นี่เลย J Shop Top Up J Shop Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook J Shop Top Up ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงถึงตีสอง เติมถูกเติมไว ปลอดภัยแน่นอน J Shop Top Up เท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online วันนี้เป็นวันที่เซิร์ฟแม่เซิร์ฟเกาหลีได้อัปเดตนะครับเมื่อวาน เอ็น เอ อัปเดตวันนี้เกาหลีอัปเดตนะครับส่วนพรุ่งนี้ไทยอัปเดตแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของ patch นี้เกาหลีเนี่ยมีดิจิมอนระดับสุดยอดหนึ่งตัวนะครับ ที่ เข้ามา ก็คือ Shoutmon X เจ็ด Superior Mode นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ จำได้ว่าในแอนิเมชันเนี่ยโคตรเก่ง แล้วอลังการมากเพราะว่ารวมร่างกันแบบมหาศาลแล้วก็เข้ามาในเกมนี้ครั้งแรกแล้วนะครับ Shoutmon X เจ็ด Superior Mode นะครับเป็นดิจิมอนระดับ U นะครับเป็น U ตัวที่สองแล้วตัวนี้เป็นสาย Data เหล็กนะครับตระกูล วี บี นอกจากนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับ buff สารานุกรมปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ถ้าเราปลดครบเนี่ยเราจะได้ใช้ buff นี้แน่นอนเราจะได้ความเร็วในการโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีความแรง skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลือดหรือ เอช พี เนี่ยจะเพิ่มมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอันนี้ก็เรียกว่าเป็น buff ที่ โอ้โหไม่เคยเห็น buff นี้มาก่อนคือเลือดเยอะมากแล้วก็ skill แรงมากผมจะไปดูเลยว่าโมเดลของจริงเป็นแบบไหนเริ่มต้นเราจะรับ quest ตรงนี้นะครับน่าจะใช่นะเดี๋ยวลองไปดูว่า มันต้องไปเปิดด้านในไหม ใช่เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่า โมเดลเป็นแบบไหน เอาละพร้อมหรือยัง ตึ๊ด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 ของจริงอยู่นี่แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เตรียมยังเตรียมตัว ปึ๊บปึ๊บ เปิด ฮึบ ไหน โอ้ตัวเบลเลอร์ โอ้วงแหวนอะไรน่ะ เพื่อน โอ้ เดี๋ยวผมจะตายไหมเนี่ยลอง skill ใส่มันก่อน ผมว่าตัวมันใหญ่มากเลยอุ๊ย โอ้ปล่อยอะไรมา อุ้ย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 สอง skill แล้วตอนนี้ อันนี้คือท่าตีธรรมดานะเมื่อกี้ อันนี้คือท่าตีธรรมดานะครับ ผมผมว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่มาก <laughs> หมายถึงว่ามันมันจะต่างกับเมอร์ซิฟูเพราะว่าเมอร์ซิฟูมันเพียวไงแต่ตัวนี้คือแบบ หนาแน่นไปหมด คือตัวเขาหนาแน่นอยู่แล้วอ่ะ แล้วยังมีวงแหวนอีก แต่ผมรู้สึกว่าวงแหวนมัน เออมันไม่ค่อยละเอียดไปหน่อยนึง มันแบบ มันเป็นเส้น เส้นเหมือนวงแหวนดาวเสาร์อ่ะ อืม เออก็ผิด ผิดหวังเล็กน้อย ผมคิดว่าถ้ามันละเอียดกว่านี้มันน่าจะสวยนะครับ แต่ว่าสีสวยดีอยู่นะ สีทองนะครับ อ่ะ นี่เราเจอสอง skill แล้วนะ ผมอยากเห็นอันแอนิเมชัน ulti เอฟ สอง กับ เอ้ย เอฟ สาม กับ เอฟ สี่ เดี๋ยวดูว่าจะเจอไหม อันนี้ เอฟ สอง นะครับ ยังเรายังไม่เคยเห็น เอฟ สาม เลย เฮ้ย นี่ไง โอ้ท่าอะไรของมัน เจอแล้ว นี่นี่ อันนี้ เอฟ สาม วับ อันนี้ เอฟ สาม นะครับ ถ้าบินโฉบเมื่อกี้คือ เอฟ สาม นะครับเฮ้ย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เมื่อกี้ถ้าบินโฉบมัน เอฟ สาม ลองตีมันอีกทีหนึ่งเพื่อมันปล่อยมา มาแล้วนี่ เพื่อน อันนี้ เอฟ สาม ปาบปาบ ปาบ เอฟ สาม นะครับ เดี๋ยวเราดู เอฟ สี่ เอฟ สี่ นี่ โอ้โห โอ้โห อลังการนะครับ อลังการนะครับ ก็เท่ ก็เท่อยู่นะ ก็ระดับ U อะ ระดับ U มันจะไม่เท่ได้อย่างไรนะครับ เอาล่ะ ก็ได้เห็นโมเดลมันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีจับ จับต้องมันดีกว่าว่าเราจะมีโอกาสซื้อมันได้อย่างไรนะครับ การเติมคล้ายๆ Merciful เลย ก็คืออยู่ในตู้ Data Summon ตรงนี้นะครับ นี่ การันตีเหมือนกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะครับ การันตีแบบไม่ยึดติด ในนี้ก็จะมี โอ ที Snow Flower มีกล่องสุ่ม unit ที่สกัดอะไรต่างๆ คล้ายๆกันเลยนะครับ ราคาเท่ากัน หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้ตั๋ว Ultimate สอง ตั๋วนะครับ ซึ่งตั๋ว Ultimate ราคามันจะแพงกว่าตั๋ว Legend อยู่นิดนึง แต่ว่าตอนมาใหม่ๆ มันน่าจะจัดโปรนะครับ เดี๋ยวผมดูว่ามีโปรไหมอ่ะ เห็นไหมครับ ตอนมาใหม่ๆ มันจะจัดโปรราคาจะเท่ากับตั๋วเพชร นอกจาก เอ็กซ์ เซเว่น Superior Mode แล้วสิ่งที่เขาอัปเดตต่อไปก็คือ นะครับเขาจะมี buff ใหม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น buff ที่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้กับพวก raid boss ต่างๆ มันจะช่วยลดความเสียหายให้ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิ แทบจะอมตะเลยมั้งเนี่ย เอาไว้ใช้กับพวก field raid นะครับ เออไม่แน่ใจว่ามาแล้วมันจะใช้ที่ดันไหนนะครับ เออแต่ว่าดีไหมดี แต่ไม่รู้ว่าวิธีการได้ buff เนี้ย มันจะเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเกาหลีก็คือมันชอบมีแพ็คเนี้ย สองร้อยสี่สิบเก้า ซี ซื้อได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี มันจะได้ ตั๋วปาฏิหาริย์เลเวลสิบมาหนึ่งอัน หินฟ้าสิบอัน แล้วก็หินส้มสิบอัน คือมันการันตีอะไรไง ถ้ามาไทยก็ดีมากเลยนะครับ เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับ เอ็กซ์ เซเว่น Superior Mode ที่เข้ามาในเกาหลีนะครับ เอ อถ้าจะให้ตามหาเนี่ยของจริงมันอยู่ในนี้แหละ อ่าเจอพอดีเลยนี่ไง โอ้เห็นไหมครับนี่แหละ กว้างขวางพอๆกับ Merciful เลยคือถ้าใครได้เล่นน่ะ ก็ตัวใหญ่มากอ่ะ เออมันเป็นเหมือนนางฟ้ายังไงก็ไม่รู้เนาะ โอ้แต่ปีกหลังๆดีไซน์ปีกเขาทำสวยนะ แล้วหลังเขาทำปีกดีไซน์สวยนะเท่อยู่นะสำหรับใครเล่น เอ็กซ์ เซเว่น ก็ เลือกเอาได้เลยนะ Merciful หรือจะเอาตัวนี้เนี่ยผมว่ามันต้องเลือกสักตัวหนึ่งแหละถ้าคนมีงบนะแต่ถ้าเราไม่มีงบก็ เยี่ยมชมเฉยๆนะครับเอาล่ะวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ